สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่าน วันนี้ผมก็มางานเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับของ Sony Xperia X Series นะครับผม ซึ่งวันนี้เขาก็จะมีมา 2 ตัวคือ Xperia X และ Xperia XA นะครับ และที่ผมจับอยู่วันนี้ก็จะเป็น Xperia X ก็เป็น flagship ตัวใหม่ที่กำลังจะขายในเร็วๆนี้นะฮะ ราคาก็เปิดเข้ามา แรงมากอยู่ที่ 21,990 บาทนะฮะ อันนี้ก็มาดู ที่ตัวเครื่องกันดูสเปคคร่าวๆก่อนครับนี่ที่มีตั้งอยู่ นี่ก็จะมาพร้อมกับกล้องยังเป็น Exmor RS นะครับ ความละเอียด 23 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับ ระบบโฟกัสแบบ Predictive Hybrid Auto Focus นะครับ จริงๆมันก็จะคล้ายๆกล้องของตัว Z5 แต่ว่ามีการอัปเกรดระบบขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบ Quick Launch แบบว่า Quick Launch Capture ครับ คือกดปุ่มชัตเตอร์แบบถ่ายภาพได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็การติดตามโฟกัสอะไร ซึ่งเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ แล้วก็มี มาพร้อมกับกล้องหน้ากล้องหน้าก็จะอัพเป็น 13 ล้านพิกเซล ก็จะมี auto focus เหมือนกัน แล้วก็ถ่ายภาพแสงน้อยได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามันดัน ISO ไปได้ถึง 6,400 เลยนะฮะ ส่วนเรื่องจอนะครับ ก็จะมาพร้อมกับความละเอียดขนาด 5 นิ้ว ความละเอียดแบบ Full HD เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดีไซน์ก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อย ก็เนี่ยแบตเตอรี่ก็อึดไม่ได้อึดขึ้นดิเขาบอกว่า พัฒนาให้มันแบบใช้งานได้นานขึ้น ปรับ Stamina Mode ให้ดีขึ้น ส่วน CPU ครับ ก็ นี่ Qualcomm Snapdragon 650 นะครับ เป็น 6 core Hexa Core นะครับ ใช่ป่าววะ 6 Hexa โอเค น่าจะใช่ 64 บิตครับ นี่แล้วก็ให้ความจุมาถึง 64 กิกะไบต์แรม 3 กิกนะครับ รองรับการใช้งานได้ 2 ซิมด้วยเอาละดูสเปคเสร็จมาดูตัวเครื่องกันบ้างครับผม ตัวนี้ จะมีด้วยกัน 4 สีนะฮะ นี่ที่อยู่ในมือก็จะเป็นสีขาว ก็จะมีสีดำ สีทอง แล้วก็สีชมพู เนี่ย <laughs> มันจะอยู่ไกลหน่อย โอเค ก็มาลองดูนะครับ นี่ ละเอียดรอบๆตัวเครื่องนะครับ ด้านหน้า เนี่ยหน้าจอมันก็จะแบบโค้งๆนะฮะ ขอบข้างก็เป็นอลูครับผม เป็นโลหะ นะครับ ฝาหลังก็เช่นกัน ฝาหลังคราวนี้ก็จะแตกต่างจาก Z รุ่นก่อนๆนะครับ มันก็จะแบบโค้งๆ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันจับถนัดมือมากขึ้น แล้วก็ขนาดเหลือ 5 นิ้วนี่ก็ ยังไงอะเข้ามือดีครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป ใช้งานมือเดียวได้ถนัดนะฮะ ก็อ่ะกล้องหน้าเนี่ยครับความละเอียด 13 ล้านพิกเซลที่บอกอยู่ตรงนี้ NFC จะอยู่ตรงมุมตรงนี้นะฮะ อ่ะผมไปลบอะไรออกไปไม่รู้ มีด้านล่าง interface ด้านในก็เดิมๆนะฮะ Sony ได้ไหมปึ๊บปึ๊บ โอเค ขอบด้านข้างก็จะคล้ายๆ Z5 เหมือนเดิมครับผมมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ ตรงนี้มีปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่มชัตเตอร์นะครับ ด้านล่างก็ Micro USB รูไมโครโฟน ฝั่งนี้ก็เป็น ถาดเปิดเอาไว้ ใส่ซิม ใส่ micro SD card นะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่กันน้ำแล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิด มันไม่กันน้ำแล้วใช่ไหมครับ กันน้ำครับ น่าจะไม่กันแล้ว ไม่กันแล้วใช่ไหมครับ โอเค ใช่ครับ ไม่กันน้ำแล้ว นี่กล้องหลังความละเอียด 23 ล้านพิกเซลพร้อมไฟแฟลชนะครับผม นี่ก็เป็นหน้าตาตัวเครื่อง ด้านบนมี พอร์ต 3.5 นะครับผม โอเค ด้านในนะฮะ ก็มาดูในหน้า setting นี้ ก็ไปดู storage กันฮะ ปึ๊บ นี่ ยืนยันว่ามาพร้อมกับความจุ 64 กิกนะครับ แต่ระบบ Android ใช้ไป 16 กิก <laughs> ถือว่าใช้ไปเยอะมาก โอเค นี่ก็จะเป็นตัวเครื่องคร่าวๆแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวไปดูเรื่องกล้องครับ นะครับ อันนี้ทดสอบ ถ่ายภาพเคลื่อนไหวนะครับ ด้วย Sony Xperia X นะฮะ มันจะมี tracking focus ด้วยนะครับ นี่ เรียกว่า predictive hybrid auto focus ครับ มันจะตามเคลื่อนไหว เนี่ยครับ ตามการเคลื่อนไหวไป ปั๊บ นี่พิตตี้ด้วย ลองถ่ายๆไว้เลย ลองดูภาพกันครับว่าถ่ายออกมาแล้วเป็นไงบ้าง นี่ภาพที่ได้ก็ ถือว่าชัด ใช้ได้นะครับ แต่ก็ต้องมีแสงสว่างเพียงพอด้วยนะผมว่า นี่ ใช้ได้เลยฮะ ครับ และที่เด็ดอีกอันหนึ่งก็คือ Quick Launch ครับผม ก็คือเราต้องเข้าไป setting ในหน้ากล้องก่อนเพื่อ Launch and Capture นะครับผม ก็จะเป็นการจากหน้าจอ Off Screen นะครับ ปิดเลย เราจะถ่ายรูปได้อย่างรวดเร็วนะครับ น่าจะประมาณ 0.6 วิใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ลองถ่ายเลยครับ
เนี่ยครับ นี่คือถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหม ไหนกดดูภาพ นี่
อ่า เร็วมากครับ
เร็วมากครับ
คือคนถ่ายยังไม่รู้เลยครับว่าถ่ายเสร็จหรือยัง
ใช่ มันต้องมาดูภาพทีหลัง
ใช่
แล้วภาพที่ได้ก็ถือว่าคมชัดมากนะครับนี่
โฟกัส
ผมมีการโฟกัส
ที่ไดโนเสาร์
นี่ ชัดเจนฮะ
ใช่
ก็เวลาต้องการถ่ายภาพแบบรวดเร็วนะฮะ ใช้ได้เลย Xperia Z5 ผมยังไม่เร็วขนาดนี้
ใช่ครับ
ครับต่อมาครับมาดูที่ตัวเล็กกันบ้างน้องเล็กกับ Sony Xperia XA นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับราคาที่ประหยัดกว่านะครับ อยู่ที่ 9,990 บาทนะฮะ หน้าจอก็ขนาด 5 นิ้วเหมือนเดิม แล้วก็ มีกล้องหน้านะครับ ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหลังความละเอียด 13 ล้านพิกเซลครับผม ก็เนื่องราคาแบบนี้กำลังดีเลยนะฮะ จุดเด่นตรงนี้คือจับถนัดมือครับ แล้วก็ดีไซน์ไร้ขอบ นี่ ฮะการวางตำแหน่งของปุ่มก็ จะคล้ายๆเดิมนะครับ มีปุ่ม Home ปุ่มเพิ่มลดเสียง ปุ่มชัตเตอร์เนี่ยครับ ลำโพงอยู่ด้านล่าง ด้านนี้ก็เป็นช่องใส่ซิมนะครับ เปิดฝาออกมาใส่ซิมใส่ micro SD card ได้ แล้วก็ด้านบนนี่ครับช่องเสียบ หูฟัง 3.5 มิลลิเมตรนะครับ นี่อ๋อ นี่ก็มี Quick Launch เหมือนกันฮะ ตัวนี้ มาพร้อมกับชิป MediaTek นะครับ Helio P10 มาพร้อมแรม2 กิก ROM 16 กิกนะครับ ซึ่งเพิ่ม micro SD card ได้ สูงสุด 200 กิกนะครับผม โอเค นี่ก็เป็นหน้าตา interface ก็มันเดิมๆครับผม ตัวนี้มีให้เลือกด้วยกันสีสีนะฮะ สีทอง สีชมพู สีดำ แล้วก็สีขาวนะครับผม นี่โอเคเลย นะฮะ โอเคฮะ และนี่ก็คือทั้ง Sony Xperia X และ Xperia XA นะครับสำหรับราคาก็ตัว X จะอยู่ที่ 21,990 บาท ส่วน XA นะครับจะอยู่ที่ 9,990 บาทนะครับ ทั้ง 2 ตัวจะเริ่มวางขายช่วงปลายเดือนมิถุนายน 2559 นะครับ ใครสนใจยังไงก็ไว้ไปลองจับลองเล่นกันดูครับ ตัว Xperia X นี่ ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ราคาแอบแรงไปนิด แต่ยังไงก็ไปลองจับกันดูก่อนครับผม โอเคสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
แค่ยิ้มก็เซลฟี่เลยค่ะ